สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Phasmophobia นะครับ เกมล่าท้าผี วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับด่านคุกนะครับ เป็นด่านใหม่ในเซิร์ฟ test นะครับ ก็ไปโหลดมาลองกันได้นะนะครับ ระดับความยากเนี่ยเราจะเป็นระดับ profes นะครับนะ เอาแบบยากสุดเลยแล้วกัน แล้วจะเล่นคนเดียวนะครับ วันนั้นเนี่ยผมลองเล่นไปสามคนบอกเลยว่าหาผีไม่เจอครับ แต่ว่าตอนออกมาจากคุกแบบว่ากำลังจะกลับผีแม่ง hunt เฉยเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามันยัง bug อยู่หรือเปล่านะ ต้องลองดูนะครับ ก็ไอเทมหรือว่าอุปกรณ์ที่ผมพาไปเนี่ยจะมี อี เอ็ม เอฟ หนึ่งอัน flashlight อันนี้ก็ของปกตินะ หลักๆเลยก็คือจะมียานะครับ ยาเพิ่มค่าสติ สาม ขวดนะ สาม กระปุกนะครับ ประมาณนั้นนะ หลักๆเลยนะครับ ประมาณนั้นแหละ ไปลุยกันเลยดีกว่า
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
โอเคครับ พร้อม แล้ว
And remember to check the whiteboard for help.
quest เนี่ ยก็จะมีบอกชนิดผีนะครับ quest แรก เหมือนเดิม
New intel. Reports of light switching.
quest สองก็คือจะ มีคนในตี้เรานะ
Possibly harmless, but be careful out there.
ครับเจอ Ghost Event นะ แล้วก็ quest สามก็คืออ่าใช้ธูปหอมนั่นแหละ แท่งควันนะครับ แท่งควันอันนี้ ไอ้ขาวๆอ่ะ แล้วก็ quest สุดท้ายคือ ลดการ hunt ของผีด้วยไม้กางเขนนะครับ crucifix นั่นเองนะครับผม ผีเนี่ยชื่อว่ารูทจอห์นสันใช่ไหมรูทหรือเปล่า อาร์ ยู ที เอช น่าจะรูทนะ แล้วก็ผีตัวนี้เนี่ยจะปรากฏกายกับทุกๆคนนะครับ ตอบสนองหมดเลยนะ เรียกชื่อเขาเนี่ยเขาจะแบบตอบสนองนะครับ อาจจะตอบสนองนะ มันเขียนว่า activity นะครับ มั้งนะ ไม่แน่ใจ โอ้โห ไม่มีเวลาให้ set up เลยนะครับ เราต้องไปเปิดห้องเลย ลุยเลยแล้วกัน ผมรู้แล้ว ผมลืมพาอะไรมา ลืมพาจานดาวเทียมมาครับ จานดาวเทียม หายากนิดนึง ไม่เป็นไรแล้วกัน ไปแบบนี้แหละ ดื้อๆเลย แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ ไปด้วยแล้วกัน จริงพากล้องไปดีกว่า อืม อี เอ็ม เอฟ แล้วกันครับ ไป โอ้โห บอกเลยว่า โคตรใหญ่ ด่านแม่งใหญ่มาก เออ เดี๋ยวผมว่าผมเอาของมาตั้งไว้ด้านหน้าก่อนก็ได้นะ เพราะว่าดูทางเดินดิครับ ไกลมาก เดี๋ยวของมาตั้งไว้ก่อนแล้วกัน ตั้งก่อนเลย ตั้งหมดเลยครับ โยนไว้ โยนไว้ ไป ไปขนของก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดไปตอนที่แบบขนของเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะนานนะ เพราะว่าไกลมากครับ ไกลจริง อ่า โอเคครับ นี่ก็เป็นการขนของรอบสุดท้ายแล้วนะ ก็กระปุกยาเนี่ยผมไว้ในรถนะครับ ไว้ในรถด้วย แล้วก็เอามาด้วยอันนึง ไป เดี๋ยวเตรียมของเลย พร้อมลุยครับ โอเค ไฟฉาย thermo อี เอ็ม เอฟ ไป ลุยเลยแล้วกัน โอ้ย โห ด่านกว้างมากครับ กว้างจริง กว้างมากๆ แล้วบรรยากาศคือโคตรหลอน โอ้ my god เปิดไฟก่อน โอเค เราจะเช็คฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ ห้องนี้อากาศไม่เย็นเลยครับ ไม่มีความเย็นเลยครับ อุ้ย ได้ยินเสียงของตก แถวๆเนี้ย ถามจริง เจอเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไปดูก่อน ได้ยินเสียงของตกครับ แถวๆเนี้ย ผมว่ารอบนี้ น่าจะบันเทิงอยู่นะ สิบเจ็ด สิบหก นี่คือทางขึ้นชั้นบนนะครับนะ เมื่อกี้เราลืมดูแปลนว่ะ จริงๆด่านมันกว้างด้วยนะ จริงๆต้องดูแปลนแมปนิดนึงนะ ไม่ทันแล้วว่ะ โอ้โห ของตกเต็มเลยครับ ผมได้ยินเสียง โอ้ my god ตายแล้ว อย่าลืมเปิดดูเต็มจอด้วยนะครับ ให้เปิดครึ่งจอเดี๋ยวจะตี จริงๆ นี่ผมหลอนมากเลยตอนนี้ อุ้ย สิบสาม สิบห้า สิบสอง เอ้ย สิบสองนี่น่า น่าอยู่นะ มีสิทธิ์นะ จริง สิบสองอะ ผมว่าแถวๆนี้แหละ เอาจริง ออกมาข้างนอกก็คือ สิบแปด สิบเก้า เลย พยายามเปิดประตูไว้นะ เดี๋ยวหลง อุ้ย เสียงอะไรวะ อุ้ยสิบเอ็ดครับสิบเอ็ด เมื่อกี้สิบเอ็ดปะ นี่ไงครับเจอแล้ว เจอห้องผีแล้วครับห้องนี้เลย วางไว้เลยครับ น่าจะห้องนี้นะ สิบ สิบเอ็ด สิบสองผมว่านี่ไงเก้าโอเคครับเรียบร้อย เจอห้องผีแล้ว แล้วโอ้ บรรยากาศแม่งโคตรไม่โอเคกับด่านนี้เลยว่ะ น่ากลัวจัดอะ อุ้ย จริงๆผมเป็นคนที่แบบขี้กลัวมากนะแต่ว่าชอบเล่นคนเดียวไง อ๋อ เดี๋ยวผมเอาสมุดไปนะแล้วก็ พา อืมพากล้องไปพากล้องไปเลยนะครับไป สมุดแล้วก็กล้อง พาไป set up ก่อนนะเพราะว่าเราเจอห้องแล้ว น่าจะไม่ยากนะ แต่ว่าทางเดินมันโคตรอ้อมอ่ะมันไม่มีทางเข้าจากตรงเนี้ย จริงๆห้องมันอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่มันอ้อมมากอ้อมไกลเลย มีไฟหรือเปล่าแถวนี้ หาสวิตช์ไฟก่อนก็ได้นะ ไม่มีสวิตช์ไฟเลยครับ มืดมาก ห้องนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราวางของไว้ตรงไหน ห้องนี้แหละ อุ้ย เหมือนมีเสียงคนเดินตามตลอดเลย เจ็ดองศาหกองศาโอเคใช่แล้ว ห้องนี้เลยครับ น่ากลัวจัด คือแบบว่าถ้าเล่นกับเพื่อนอ่ะมัน มันไม่ค่อยน่ากลัวนะแต่ว่าเล่นคนเดียวปุ๊บน่ากลัวเลย เอาอันนี้ไปด้วยครับเอากล้องตัวหนึ่ง แล้วก็ พาไม้เขียนไปอันนึงก่อน ค่อยๆ set up ครับ ค่อยๆเซตนะ มีไฟให้เปิดไหมเนี่ย โอเคมีนี่หว่า เปิดไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ฟิลอยู่ตรงไหนนะ อ๋อโอเคโอเคเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ ฟิลอยู่ตรงนี้ใกล้มาก ถือว่าดีอยู่ครับ ไม่ไกลมาก ห้องนี้ไหมเมื่อกี้โอเค ใช่ใช่ เปิดประตูไว้ก่อนครับ ยังไม่มีการเขียนอะไรนะ กางเขนวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ติดกล้องเพิ่มครับ เอาย้อนมาจากทางนี้แล้วกันนะ ตั้งตรงเก้าอี้ก็ได้ จะได้มองง่ายหน่อย เดี๋ยวเอาใหม่ หันดีๆ ตรงนี้ น่าจะได้นะ ประมาณนี้ เออเออได้ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เกลือไปโรย ไม้กางเขนอีกรอบนึง โอเค เซตเรื่อยๆครับ เซตเรื่อยๆ โอ้โห แต่เสียงเริ่มมาแล้วอะเสียงมันเริ่มมาแล้วครับ ยังไม่ได้หลักฐานเลยนะโอ้โห หลักฐานครับ ได้ได้ได้ เขาเขียนแล้วว่า เอาว่ะ ผมว่ามีเดือด มีเดือด วางไว้หน้าประตู เกลือด้วยครับ เกลือ หมดแล้ว ได้ Ghost Writing มาอันหนึ่งแล้วนะ หลักฐานเรานะครับ เหลืออีกสองอย่าง แต่ว่าเดี๋ยวเราออกไปดูกันก่อนนะครับว่าตัดช้อยได้เหลือตัวอะไรบ้างนะครับ อย่า Demon เลยนะ ถ้า Demon นี้บอกเลยว่าตึงแน่นอน มาดูก่อน มาใส่ข้อมูลก่อนครับ กรอกก่อน อ่า Ghost Writing มี Spirit Revenant Shade Demon Yurei Oni แค่นี้นะครับ ไม่มีแมวผมก็โอเคแล้ว แมวมันชอบปิดเปิดไฟ มันน่ากลัวมากๆโอเค ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องแบบใช้ Spirit Box ว่ะ Where are you? อุ้ย ดูอยู่นะ มีการมาเหยียบเกลือด้วยครับ Where are you? Give us a sign. Do something. Are you here? Are you here? โอ้โห เรียบร้อยครับ หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งได้มาแล้ว Away อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าใช่ไหม หลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง Spirit Box ออกก่อนเลยครับ แนะนำว่าออกก่อนเลยครับ ตอนนี้จริง ควรจะออก คือกระดูกในด่านนี้เนี่ยหายากนะ ต้องแบบเล่นสักสี่คนนะครับ ถึงจะแบบว่าหาได้แหละ ด่านมันกว้างมาก มันจะมีชั้นบนด้วยนะ ประเด็นอ่ะ มันกว้างจริง Spirit Box ตอนนี้มี Spirit Demon ยังไม่ขาดกับ Demon ว่ะ Spirit Demon Oni โอ้โห แต่ละตัว น่ากลัวทั้งนั้นน่ะ Oni ขาด อ่า อี เอ็ม เอฟ level ห้า อี เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้นเลยครับ อี เอ็ม เอฟ แล้วก็ Freezing Temp Spirit ล่ะ อี เอ็ม เอฟ อ่า Fingerprint เดี๋ยวไปดู Fingerprint กัน พาแท่งไฟไป พาไฟนี้ไปดีกว่า ง่ายกว่าครับ หลักฐานอันสุดท้ายแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะ ผมว่ามีสิทธิ์ว่ะ เปิดไว้ก่อน พยายามเปิดไฟไว้นะ ตอนถืออุปกรณ์นะครับ หูยคือมืดจริง มองไม่เห็นเลย โอ้โห เปิดไฟด้วยครับ แสงกิ้ว โอ้ my god สวิตช์ไฟตรงนี้มันอยู่ตรงไหนอะ ผมไม่รู้ไงประเด็น มีการเล่นไฟให้ด้วยครับ ดีเลยครับ ดีจริง สวิตช์ไฟอยู่ไหนวะ เราไม่รู้อ่ะ อุ๊ย เสียงอะไรก่อน จริงๆต้องไปดูค่า sanity นะตอนเนี้ย ค่าสติเราว่าเหลือเท่าไหร่แล้ว อันนี้หรออ๋อไม่ใช่ มันคนละดวงกัน เปิดไว้เลยก็ดีครับ เอาจริง พยายามเปิดไฟ มีเสียงเดิน อี เอ็ม เอฟ ไม่ดัง มีสิทธิ์เป็น demon เยอะมากอะ Demon กับ Spirit สองตัวนี้ผมว่าโคตรมีสิทธิ์ Where are you? Are you here? Are you here? Where are you? Give us a sign. Give us a sign. Hey, give us a sign. Do something.
มันจะไม่หันนะ จริงปะเนี่ย แล้วหนีไงวะ หนีแม่งไงวะ หนีไม่ได้ โอเค มันหนีไม่ได้ครับ เราจนมุมมากเมื่อกี้ ได้รูปผีมาแล้ว สวย สปอนตรงนี้เลยประเด็น เอาต่อหน้าเลยนะ โอ้ my god Jesus Christ อุ้ย อันนี้หัน หันไหมครับ ไล่อีกแล้วเหรอ โอ้ my god ผมว่าดุมากเลยว่ะอันนี้ เดี๋ยวกลับก่อนก็ได้ครับ เมื่อกี้ถ่ายติดหรือเปล่า ผมว่ามีสิทธิ์เป็นสปิริตนะ จริงๆ หรือว่า demon วะ เสี่ยงอยู่ เสี่ยงอยู่ แต่เรียกปุ๊บมาปั๊บ โหดจัดจัด อุ้ยไฟดับ ไฟดับ ไฟโถงกลางดับ หายหาละ ไหนดูซิ ได้รูปผีหรือเปล่า ได้ครับ สวย ภาพไม่ค่อยชัดแต่ว่าได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวกลับไปดูค่า sanity เราก่อนเลยครับ เหลือเท่าไหร่ละ ประเด็นคืออากาศมันไม่หนาว ถ้าอากาศหนาวก็คือ demon เลย โอ้ย เมื่อกี้ขึ้นไป โอ้โห ขึ้นไปสิบเลยเหรอ นึกว่ามันไม่หันแต่ว่าไฟมันไม่กระพริบนะเมื่อกี้ เอาจริง Ghost Orb ไม่น่าจะมีอยู่แล้วไหม Spirit Demon Oni Demon อะไรนะ Demon คือต้องมี Freezing Temp Spirit ต้องมี Fingerprint Fingerprint Freezing แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ Level ห้า อี เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้นครับ เมื่อกี้ไม่ขึ้นเลย ค่าสติเหลือ ห้าสิบห้า กินก่อนเลยครับ น้อยละ เริ่มน้อยแล้วอันเนี้ย โอเค เก้าสิบเจ็ด โอเคครับ ค่อยดีหน่อย แต่ว่าถ้าจะแบบเจอผีเร็วๆ ก็คือต้องแบบค่าสติน้อยๆนั่นแหละ แต่ขอหาหลักฐานก่อนนะ มี อ๋อ smudge stick ทำ quest ก่อนไหม smudge stick ธูปหอม เดี๋ยวทำ quest ธูปหอมก่อนก็ได้นะ ผมเอาวางไว้หน้าคุกแล้วนะครับ น่าจะไม่ยากนะ วางไว้หน้าคุกแล้ว อันนี้ทิ้งไปก่อน ทิ้งไปก่อน ไป เข้าไปก่อนเลยครับ ทำ quest ก่อน ขอให้มันเสร็จนะ เพราะว่าขี้เกียจเดินไปดู มันไกลมาก ไกลจริงตรงนั้นน่ะ แล้ว โอ้โห ทางแม่งมืดมาก ไฟดับหรือเปล่าวันนี้ ลองเช็คไหม ไหนสวิตช์ไฟแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ฟิวก็ได้ครับ อยู่แบบว่าไม่ไกล อยู่ใกล้มาก ดับไหม โอเค เรียบร้อยครับ นี่ง่ายๆเลย มันอยู่ใกล้ไง สบายหน่อย อุ้ย มีเสียงคนเดิน ที่ไม่ใช่เราไง โอเคหมดแล้ว ธูปหอม อุ้ย เสียงคนร้องเหรอ มันเดินมาทางนี้ครับ ตอนแรกตรงนี้ มันยังไม่เหยียบนะ เกลือเราอะ ของห้องนี้ตกหนักเลย โยนไปก่อนครับ ไฟชงไฟแช็ก เดี๋ยวไปเอาของก่อนนะ ผมอยากหา fingerprint ให้เจออะ ถ้าแบบเจอผมว่ามีสิทธิ์เป็นสปิริตไง แต่ถ้าไม่เจอมันก็ มันก็แบบว่า อาจจะมีสิทธิ์เป็น demon นะครับ นั่นแหละ มัน มันยากอยู่ตอนนี้ เหลือแค่อันเดียวหลักฐาน แต่ถ้า demon ตอนเขียนรู้สึกว่ามันจะเขียนเป็นตราซาตานหรือเปล่าใช่ไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ กล้องไม่ต้องพาไปแล้วก็ได้นะเอาจริง เราได้รูปผีมาแล้ว อ่ะ เอาของสำคัญไปดีกว่าครับ เอาไปวางให้ทั่วเลย ว่าแต่ไฟเปิดตรงไหนวะ ไอห้องในอ่ะ เปิดไม่เป็นไง จริงๆต้องปิดไฟในการหา ผีมันเปิดให้อ่ะ อ๋อ เราปิดตรงนี้ก็ได้นี่หว่า โอ้โห แม่งน่ากลัวเกิน ปิดอย่างนี้ ขนลุกไปหมดแล้ว พ่อหนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมว่าผมมาเปิดไฟก่อนก็ได้ครับ ไม่โอเคว่ะ น่ากลัวจัด ประเด็นคือหาไม่เจอด้วยไง อ๋อ อันนี้ของห้องนี้ แล้วไป แต่ว่าห้องนี้ไฟดับตอนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอห้องนี้ไฟดับตอนไหนก่อน เมื่อกี้ไม่ดับ สวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยดับทั้งชั้นเลยปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ มืดมาก อืม สวิตช์ไฟ อุ้ย คือผีมันสปอนตรงนี้ไงประเด็นน่ะ มันจะเกิดอัดหน้า อุ้ย ใครมันเล่นห้องแถวนี้หรือเปล่าวะ มันได้ยินเสียงอะ เฮ้ย เหมือนเจออะไรปะเมื่อกี้ ใช่เปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ครับ เห็นเขียวๆนึกว่า fingerprint มันไม่ freezing ด้วยนะ มันไม่ freeze เลยอะ ไม่มีคำว่าแบบควันออกปากเลย อีกสักรอบไหม ดูก่อน มันสี่องศาครับ มันไม่ติดลบนะ มันยังแบบว่าแค่สี่ไง สาม หก สาม ผมว่าเราออกไปแล้วเดากันเลยก็ได้นะ ไม่งั้นมันยืดเยื้อครับ นานกว่าจะเจอผีนานเลย ผมจะเดาเป็นสปิริตนะครับ เพราะว่า demon ไม่น่าจะใช่นะ ถ้า demon ตรงที่เขียนมันต้องเป็นตราซาตาน แล้วก็ต้องมี freezing เท่าที่แบบเจอ demon ส่วนใหญ่นะ มีสิทธิ์เป็นสปิริต แล้วก็ถ้าเป็น Oni มันต้องแบบว่า อี เอ็ม เอฟ ห้า ตอนนั้นปรากฏแล้วแบบว่า ฮันแล้วอ่ะ อี เอ็ม เอฟ ก็ไม่ห้าครับ ไป กลับเลยแล้วกันครับ อย่าอยู่นาน น่ากลัว ตอบก่อนตรงนี้ ตอบเลย ตอบเลยแล้วกัน สปิริต ไป จะถูกหรือเปล่า เมื่อกี้ผมอยู่แป๊บหนึ่ง ค่า sanity ลดไปประมาณ ยี่สิบ ถือว่าลดเร็วมาก ห้องมันเยอะด้วยนะ กว่าจะแบบเลื่อนหมดอะ Ghost Orb ไม่น่ามีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใน list รายการ ไม่มีใน มันไม่มีในหนังสืออะ ไป เราไปเลยดีกว่า ธูปหอมเสร็จ อันนี้ยากครับ ยากมาก ล่าผีด้วยไม้กางเขนเนี่ย ยากจริง Let's go กลับเลยแล้วกัน มาดูกันครับว่าจะถูกหรือเปล่า ต้องถูกแล้วแหละ จริงปะ ต้องถูกแล้วป่ะครับ Spirit Spirit มาเร็ว สปิริตครับ โหลดนานด้วยประเด็น ปั๊บ โอ้นี้แตก
Welcome back. There's some jobs ready for you.
อี เอ็ม เอฟ มันไม่เคยห้าเลยนะเว้ย เอาจริง อะไรวะน่า ไม่เป็นไรครับ เราได้มาตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ขนาดตอบผิดนะเนี่ย ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ สำหรับวันนี้ see you next time บ๊ายบายครับ ไปแล้ว